สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูแดงอยู่ที่บ้านสวนนะคะ เอ่อ location เปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าตอนนี้หนูแดงอยู่ใน ใน ในตัวของตัวบ้านนะคะ อย่างที่แบบ เอ่อ ได้อัพลงเฟซบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็คือ ของเล่นชิ้นใหม่ของหนูแดงนะ เอ่อ โชว์ก่อน นี่ อวด อันนี้เป็นกระเป๋า เอ่อ หนูแดง เอ่อ ทำตามนี้นะคะ นี่คือรูปที่ ซื้อมา เขาทำน่ารักมากเลย เอ่อ <laughs> โปรดสังเกตซูและบิลลี่นะ <laughs> แล้วดูซูกับบิลลี่ของหนูแดงนะ <laughs> เออ ของหนูแดงยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่ได้ปักดอกไม้ ยังไม่ได้เดินเส้น ยังไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าตัวรูปแบบกระเป๋าเสร็จแล้วเหลือติดซิป นะ แล้วก็เย็บ เอ่อ ด้านในนิดนึงตรง เห็นไหมเนี่ย เอ่อ เนี่ย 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 ตรงก้นกระเป๋าเนี่ย ยัง ยังไม่ได้เย็บ ก็เป็นการทำกระเป๋าครั้งแรกใน ในชีวิต เอ่อ ในชีวิต พูดได้ว่าในชีวิตนะ อ่า ก็ดีอ่ะ มีความสุขดีเหมือนกัน เข็มตำมือ หลายรอบ หนูแดงใช้จักรนะคะ แล้วก็บางส่วนก็คืออาจจะต้องเย็บ ต้อง ต้องปุ้น ต้องอะไร ต้องนี้ อันนี้ทำแบบเนี้ย สอยอย่างเงี้ย ใช้มือนะ ไม่ได้ใช้จักร อ่า เอานิดนึง ตื่นเช้า นอน นอนดึกตื่นเช้า อันนี้คือรูปที่มันสำเร็จแล้ว หนูแดงซื้อเป็นชุดคิดนะคะ ขั้นต้น อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะ ราคาเท่านี้ แต่ว่าไม่ได้จ่ายเอง เออ ก็ดีค่ะ เพราะว่าเขาจะตัดผ้าตัดอะไรมาตาม ตาม ตามล็อก ตามล็อก เราไม่ต้อง เราไม่ต้องมาวาดแบบอะไรเลย แล้วก็นี่มีเป็น เป็นในนี่ เป็น เอ่อ วัสดุอุปกรณ์นะ หนูแดงว่าถ้าเกิดเก็บเอาไว้ดีๆ ก็เอาไป เอ่อ ซื้อผ้ามาตัดได้อีกอะไรอีก เพราะว่าเขาจะมีแพทเทิร์นให้ข้างหลัง นะคะ แล้วก็ อ่า จะมีการบอกขนาดอย่างเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ยจะมีบอกขนาดว่า เออ ตัดผ้ายาวเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีวิธีทำโดยละเอียด หนูแดงว่ามันเหมาะสำหรับ คนที่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเป็นแบบหนูแดงนะ ขอเวลาแป๊บนึงขอแตะหน้าจอก่อน จุ๊กกู นะ พอดีมีแอปพลิเคชันขึ้นมา ส่วนอีกอันนึงที่ เอ่ อยากจะอวด ก็ไม่ได้อวดแต่ว่าแบบว่าเหมือนเหมือนขายความโง่ตัวเองนิดนึงก็คืออันนี้ อะไรมันคืออะไรเอ่ย เล่มๆ ขอบคุณคุณแม่นะคะที่เข้าสารปกให้ มันคือ Singer Instruction Manual นะคะ หรือคู่มือการใช้จักรเย็บผ้าซิงเกอร์นั่นเอง เดี๋ยวหนูแดงจะรีวิวให้ดูอีกทีเรื่องจักรเย็บผ้านะ หนูแดงเขียน เอ่อ เขียนเว็บไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องจักรเย็บผ้าโดยใช้ เอ่อ หัวข้อ หัวข้อของบล็อกว่า เอ่อ รู้สึกจะเป็นผู้ช่วยยังนางร้ายมั้ง เพราะมองตัวเองเป็นนางร้าย แต่ว่ายอมรับโดยตรงเลยว่าหนูแดงใช้จักรไม่เป็น <laughs> หนูแดงก็เย็บได้งูงูปลาปลาเดินหน้าได้ถอยหลังไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็ได้จักรมาประมาณสองปีเศษแล้วค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าควรที่จะใช้ประโยชน์กับมันบ้างอะไรบ้าง ก็เลยเอาออกมาใช้ดู ก็มีความรู้สึกว่า happy นะ happy กับการใช้จักรจักรเย็บผ้า ก็คือหนึ่งมันรวดเร็วดี แต่ว่ามันก็ต้องระวังมือนิดนึงอะไรนิดนึง แต่ว่าจักรของหนูแดงจะมี เอ่อ มีฟังก์ชันค่อนข้างที่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากมาย แต่ก็ไม่ได้น้อย ก็มันเหมือนกับการที่ซื้อของมาในราคาหมื่นกว่าบาท แต่ว่าใช้งานอยู่แค่ไม่กี่พัน หนูแดงก็แล้วแต่หนูแดงซื้อมือสองมาก็เลยไม่มี เอ่อ instruction manual มาให้ ก็เลยต้องไปหาดาวน์โหลดเอา หนูแดงดาวน์โหลดเอาในอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็น เอ่อ instruction manual เป็นคู่มือเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ต้องอาศัยเวลาในการแปลการอะไรนิดนึง แต่ว่าก็โอเคค่ะ ดีกว่าไม่มีอะไรเลย เอาซะเลย work ดีเหมือนกันนะ เออ ไว้แล้วเนี่ยทำเนี่ย แล้วไว้เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวจะรีวิวตัวจักรเต็มๆให้ดู โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะติดซิป เย็บ เย็บก้นกระเป๋า แล้วก็เสร็จ แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า เดี๋ยว ซิปมันเป็นแบบเนี้ย หนูแดงยังหาทางใส่มันไม่ได้เลย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ซิปเป็นอย่างเงี้ย ยังหาทางใส่มันไม่ได้เลย แล้วก็เนี่ยเขาให้เขาให้หัวมันต่างหากเนี่ย เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ด้วย โอเคค่ะ บ๊ายบาย